มาเลือกสรรได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ
รถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เซลล์สมภพจากเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้ว ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ มาชมแวะมาชมที่ทางเต็นท์เราได้เลยนะครับ ทางเต็นท์เรามีรถให้ลูกค้า มาเลือกสรรได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ
รถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
รถกระบะขนาดเล็กขนาดใหญ่ สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ ของเราเป็นรถบ้านแท้นะครับ รถคุณภาพนะครับ คัดสรรโดยตรงจากทางท่านเจ้าของเต็นท์เองนะครับผม
มองดาวใส
การเลือกซื้อรถบ้านนะครับ ดียังไงหนึ่งเลยได้คุณภาพคัดตรงจากเจ้าของสู่ผู้ใช้งานโดยตรงนะครับ การดูแลของทางเต็นท์เรานะครับ มีการดูแลทำความสะอาดทุกวันทุกชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดภายนอกภายในนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีหรือต้องการใช้รถเพื่อเดินทางต่างจังหวัดหรือท่องเที่ยวนะครับ หรือว่ามองหารถใช้งานก็เข้ามาแวะเลือกชมได้ที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นมากมาย เจ้าของเต็นท์ใจดีนะครับ ออกรถง่าย เรามีทีมงานพนักงานขายมืออาชีพ ที่ให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าทุกท่านได้ การออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแค่คุณเข้ามาคุยกับเราสอบถามกับเรานะครับ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ เข้ามาได้เลยที่ยีนออโต้คาร์ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเดินทางไกลหรือว่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงสงกรานต์เกิดอุบัติเหตุนะครับ งดดื่มเหล้าดื่มสุราหรือของมึนเมาเพื่อสวัสดิภาพและชีวิตของทุกๆท่านนะครับ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากยีนออโต้คาร์ครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านเรายามหนาวคนหนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกลิ่นดอกราตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายแต่แสงไฟนี่หอมก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร